ชมความน่ารักของน้องกันยา แม่วันดีและน้องธารินค่ะ น้องกันยากินนมเก่งขึ้น กินนานขึ้น ปรับตัวเข้ากับทั้งแม่วันดีและน้องธารินได้ดี ปรับอย่างค่อยเป็นค่อยไป โดยช่วงกลางคืนแยกคอกออกมาอยู่ลำพัง ในช่วงเช้าจะนำลูกช้างป่าน้องกันยาเข้าคอกแม่วันดี เพื่อฝึกเข้าเต้าต่อค่ะ สู้ๆนะคะกันยาน้อย โดยกลุ่มเซฟคนเซฟช้าง แม้ตัวอยู่ไกลแต่น้ำใจมากล้น สนับสนุนกล้วย1คันรถ พร้อมวิตามินและเกลือแร่ ให้กับแม่วันดี พี่กัญญา น้องธาริน แม่บือลา น้องเมคา พี่พี่ควาน ทีมงานครอบครัวใหญ่ของน้องกันยาค่ะ ส่วนใครที่อยู่ใกล้ๆเชียงใหม่ สามารถนำกล้วยน้ำว้าอร่อยๆ และหัวปลีกระตุ้นน้ำนมมาฝากน้องได้นะคะ ร่วมส่งกำลังใจให้หมอเจ้าหน้าที่ทุกภาคส่วนในการดูแลช่วยเหลือน้องกันยากันนะคะ ขอขอบคุณคลิปจากพี่ป้อมนักวิจัยสัตว์ป่าภูหลวงด้วยค่ะ
ไม่เบียดไม่เบียดไม่เบียดเพิ่งอาบน้ำมาไม่เบียดกัน
เพราะพี่เรียกให้หนูมาเล่นไง
โอ้โห แรงเยอะ โอ้โห เท้า แน่นตึ๊บเลย
น่าจะแข็งแรงกว่า แต่ตอนนี้มันยังไงมันกินไม่ค่อยอิ่มไม่ค่อยสมบูรณ์มั้ง
โอ้
มันก็เลยทำให้
ยกสูงอ่ะรอบนี้
คือว่าสองแบบว่าในสัปดาห์นี้ที่พี่มาน่ะ พี่ไม่ค่อยได้ถ่ายเขาเดี่ยวๆ
ครับ
แต่ที่อยู่นู่นได้ถ่ายเดี่ยวค่ะ แต่พอนี้มาถ่ายเดี่ยวค่อยรู้ว่าเขาโตขึ้นแล้วค่ะ เพราะว่าทารินเขาโตไงคะพอเทียบกันมันไม่รู้สึกว่าเขาไม่โตพี่หรอก แต่พอมาเห็นเขาเดี่ยวๆนี่โอ้โห
ดูดิปีนอ่ะปีนโอ้โห
ตัวโตขึ้น
จะอยู่ภูเนี่ยครับผม ได้ได้ พอพอพอโอเค อืม สูงจะสูงเกินไหม
พอพอพอ
เฮ้ยมาแล้วนมมาแล้ว ของโปรดมาแล้ว
โอ้ เปียก ได้ยินเสียงขวดนมมาเลยอ่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อ๋อที่ปีน
แล้วก็มันไม่เคยกิน มันเข้าแต่ฝั่งเดียวนะ
แย่งกันละ <laughs> แย่งกัน เต้านู้นก็มีอ้าว
นี่ เดี๋ยวไม่เชื่อนะ เรา
กล้วยสวยมาก แต่สวยนะคะ นี่ยังว่าถือว่าช่วงถูกนะคะใช่ไหมช่วงแพงก็แพงกว่านี้อยู่นะคะ
ครับ ราคามันขึ้นลง
ขึ้นขึ้นลงลง ค่ะ นี่คุณหมอค่ะมาดูแลแผลช่องคลอดด้วยค่ะขอบคุณเชฟคุณเชฟช้างนะคะ ได้กินกล้วยค่ะกล้วยหมดแม่ถึงกินปีนะคะพี่หน่องกินแล้วกินปีแล้วค่ะขอปีอีกหน่อยค่ะ นี่ไปเข้าคลังค่ะเข้าคลัง นี่ค่ะ ถ้าวันดีน่าจะชอบปีก็กินได้ค่ะ
เนาะ
นี่มีปีด้วยค่ะ ให้แม่เบื่อหลาด้วย กันยา เก่งมากกันยา เฮ้ยแม่วันดี
เอาหลาน
แม่เบื่อหลาเอาไหมเอาปีไหม ไม่รู้จัก
กำลังไป
นี่กำลังทำแผลด้วยนะคะ เข้าเที่ยงแล้ว เดี๋ยวเจอกันใหม่อีกอาทิตย์หนึ่งนะกันยา
ระวังระวังกันยา กันยา
กันยาที่ชอบเข้าขาหลังตลอดแม่เขาจะเตะหลังแต่เขาก็ไม่เตะนะเขาหลบ
กล้วยแถมจากแม่ค้าเห็นเราซื้อแต่กล้วยน้ำว้าเลยแถมกล้วยหอมให้หน่อย